เราตอนนี้ พยาบาลก็ออกมาว่าใครเป็นญาติดวงจิตบอกว่าฉันเอง
ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวญาติไปรอช่องออกนะพอเขาลุ้นออกมาแล้วก็ดูไม่ได้เพราะว่ามันดำหมดเลยอ่ะ
ตอนที่คุณกัญญาเห็นน้องสาวครั้งแรกเนี่ย ดำหมดทั้งตัว
ดำหมดเลยอ่ะ
คือผมก็นึกตามว่าตอนนั้นลูกสองคนก็ขึ้นรถมาด้วย แล้วก็ต้องอยู่กับแม่ในสภาพนั้น
ลูกก็มาด้วย
ก่อนที่
ก็หิ้วกระเป๋านักเรียนอะไรขึ้นมา
ป้าจะมาเห็น
เขาก็
แต่แม่ทั้งที่ถูกไหม้ทั้งตัวอย่างนั้นยังบอกกับลูกว่า
ให้ตั้งสติ ก็พูดแบบพูดเสียงก็ไม่ดังอย่างเงี้ย ว่าแม่เขาบอกหนูว่าให้หนูตั้งสติเขาก็บอก
แล้วลูกสองคนบอกยังไงอีกระหว่างที่อยู่ในรถ
ก็ร้องว่าแม่แม่จะตายก็ร้องกันมาตลอดทางอ่ะ เพราะว่าเขาจะไปไหนจะไปโรงเรียนหรือไปบ้านแม่น้องเขาก็ไปกัน3 คนตลอด ก็ไม่เคยไปคนเดียวอะไรเงี้ย
คือแม่นี่ก็อยู่โรงเรียนที่ลูกสองคนนี้เรียนด้วย
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
เช้าก็ไปโรงเรียนด้วยกันเย็นก็ต้องกลับด้วยกัน
จ้ะ จ้ะ
เพราะฉะนั้นก็ผูกพันกันมากแน่ๆสองคนนี้ ก็คงช็อกแน่ๆ
ช็อกตัวเล็กก็ร้องแม่เอี้ยงจะตายแม่เอี้ยงจะตายคนแถวนั้นเขาบอกนะ ว่าสงสารไอ้ตัวเล็กมัน ร้องเรียกแม่มันอ่ะ
มีคนมาเยี่ยม ในภายหลังแล้วบอกอะไรบางอย่าง
คน ทางจ้ะ จ้ะ
ว่า
ว่าเดี๋ยวจะหลอกไอ้เอี้ยงมาจะจัดให้หนักเลยเขาก็ไม่คิดว่าถึงขนาดเอาไฟเผากันอย่างนี้
คือเพื่อนบ้านบางคนเนี่ยบอกว่าสามีครูเอี้ยงเนี่ยเคยไปบอกเอาไว้
จ้ะ
ว่าจะหลอก
จ้ะ
ครูเอี้ยงมาที่บ้านให้ได้ และจะจัดให้หนัก
จะหลอก
โอ้โห แต่เขาก็คงไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้
จ้ะเขาว่าไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้ไม่คิดว่าจะจุดไฟเผากันอย่างนี้อ่ะ
พี่กัญญาเห็นน้องเอี้ยง ในสภาพอย่างที่บอกดำทั้งตัว แน่นอนด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็เด็กสองคนร้องกระจองงอแงอยู่
นั้น
ช็อกอยู่แน่ๆ ตอนนั้นทำไง
เนาะ อ๋อช่วงนั้นน่ะเหรอก็บอก ก็รอจนพยาบาลทำใส่สายอะไรหมดเนี่ยเขาถึงให้ดูเราก็ดูแล้วก็ เราก็บอกให้น้องตั้งสติ
ครับ
ตั้งสติให้ดีทำใจให้ดีเงี้ยสู้เพื่อลูก ก็บอกเขาก็เฝ้าเขาตลอดทั้งคืนอ่ะก็นั่งดูแบบ ความดันมันจะต่ำ70อะไรอย่างเงี้ยเราก็คอยดู
มันเป็นช่วงวิกฤตช่วงนั้น แต่แม่เอี้ยงเขาสู้ไหม
สู้อย่างเดียว พอประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเขาก็เอาน้องไปทำแผลเอาห้องผ่าตัด ออกมาก็ แบบสำลีอะไรเต็มหมดเลย
อืม
แล้วก็ พอมันตอนตี 5น้องก็รู้สึกตัว ตอนนี้มันก็น้ำเหลืองมันก็เริ่มไหลออกหมดอะทั้งปากทั้งจมูกก็ดำๆแล้วก็ เหลืองๆก็ไหลออกแล้วก็ที่หูด้วยอะ ทั้งที่ขนาดเอาไอ้นั่นสำลี หนาๆยัง น้ำเหลืองยังเปื้อนผ้าปูที่นอนหมดเลยอะ
ซึมออกมา
ซึมออกมาก็บอกว่า เอี้ยงเขาพอเขารู้สึกเขาก็เขียนบอกว่าอยากกินน้ำ เอี้ยงเขายังไม่ให้กินหรอกทนหน่อยนะเขาก็พยักหน้ารับ ก็ทน พยาบาลก็บอกว่าพี่ช่วยกันหน่อยทำความสะอาด เขาก็บอกว่า คุณครู ขยับได้ไหมเขาก็ขยับเลย แบบขยับให้เช็ดตัวใส่ผ้า
คือพยายามจะสู้
ถุงอะ สู้อย่างเดียวอะ เพราะว่ามาเยี่ยมน้องทุกวันก็บอกว่าเอี้ยงสู้ๆนะเพื่อลูกเพื่อพี่น้องทุกคนให้กำลังใจ เขาก็พยักทั้งที่ตัวเองเต็มที่แล้วอะน้ำเหลืองเขาก็พยัก พอน้องอีกคนนึงมาเปลี่ยน9 โมงก็บอกเอี้ยงเดี๋ยวพี่จะไปโรงพักไปแจ้งฟาร์มนาเขาก็พยักหน้า
อืม
แล้วเขาก็เขียนบอกว่า
อืม
ตอนนั้นไปยืมที่ว่าขอน้ำไปยืมพยาบาลแล้วไม่กล้าก็เลยบอกห้
อืม อืม อืม
องที่เขาขายข้างล่างเปิดแล้วเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาก่อน
ครับ
เขาก็เขียน
ว่า
บอกแม่เขาถนัดซ้ายก็บอกแม่ไม่ต้องห่วงอย่างเงี้ย
คือบอกแม่ของครูเอี้ยงแม่ของ
แม่ที่บ้านอยู่ที่บ้านอ่ะ
คือยายของเด็กนั่นแหละ
ยายของเด็ก
คือห่วงยาย
ห่วง เพราะว่าเขาจะ วันอาทิตย์แต่ก็ไม่ได้ไปทุกอาทิตย์หรอกเพราะว่าเขาต้องทำงานทำอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นให้เขียนบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
แล้วก็
แล้วก็บอกให้บอกน้องเล็ก บอกน้องเล็กว่า กรมธรรม์ ให้น้องเล็กด้วย เขาก็เขียนบอกนะทั้งที่มือก็กาง แบบเต็มที่แล้วอะเขาก็พยายามจับเขียนน่ะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะเลยไปโรงเรียนด้วยเขาก็
อืม
ให้เอาปากกามาอีกก็จับก็ยกแขนให้เขาเขาก็เขียนให้ไปห้องธุรการที่โรงเรียนนู้นน่ะ
อืม อืม
ก็ไป
ครับ
ตอนแรกไปโรงพักก่อน
อืม อืม
ทางตำรวจเขาก็มาถามว่ามาธุระอะไรก็บอกว่าจะมาแจ้งความเข้าเผาน้องฉันน่ะเขาอ๋อผมรับแจ้งไว้แล้ว และแจ้งข้อหาว่าไงอะ ทำร้ายร่างกายภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาว่าทำร้ายร่างกายภายในครอบครัว
อืม
เอ้าแจ้งอย่างนั้นได้ไงอ่ะน้องฉันโดนเผาทั้งเป็นนะก็บอกเขาเงี้ย
อืม
เขาว่าเนี่ยพอดีทางญาติเขาก็มาทำประกันแล้วเนี่ย ประกันเดี๋ยวจะได้ให้เขาไปดูแลครอบครัวเขา พี่ก็บอกไม่ต้องหรอกทำกันเผากันขนาดเนี้ยไม่ต้องไปดูให้เห็นหน้ากันเลยดีกว่า
คือญาติของฝ่ายสามีเนี่ย
เขาก็ประกัน
ประกันตัวออกไป
จ้ะ
เพราะตำรวจตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จ้ะ
ในครอบครัว
จ้ะ
ได้ประกันตัวไปโดยอ้างว่าประกันตัวไปเพื่อมาดูแลครอบครัว ซึ่งคือจะมาดูแลภรรยาที่ตัวเองเผาเนี่ย
จ้ะ แต่ญาติเขาอะ
แล้วมีไหม
ไม่เคยเห็นเลย แล้ว กะหลานน่ะยังไม่เคยโทรว่าหลานจะอยู่ยังไงเลย
คือสองคนเนี้ย ฝั่งโน้นยังไม่เคยโทรมาถามเลยว่าหลานสองคนจะอยู่ยังไง
ไม่เคย ก็มีแต่พี่ก็พาไปโรงเรียน
สามีที่ได้ประกันตัวไป หนี
หนี พอพี่ไปนั่นก็ พอไปโรงเรียนแล้วก็มาบอกน้องเอี้ยงว่า เอี้ยงทางติเตอร์เขารับน้องเพมกับน้องพศไปอยู่หอนะเขาก็จะเงือกหน้า เขาเอากระดาษเขียนอีกเขาก็บอกว่าให้ไปเอากล่องอยู่บนเรือน มาใส่เสื้อผ้า เขาก็พยายามเขียนบอกนะ
เข้าใจครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเฉพาะค่ารักษาตัวเนี่ยคือคุณครูในโรงเรียนช่วยกันลงขัน จำนวนหนึ่งบวกกับเงินสงเคราะห์ครู
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
180,000คิดว่าเอาอยู่
186,512 บาท
แต่มันยังต้องใช้อีกเยอะ
พยาบาลเขาบอกว่า ต้องใช้เวลาอีกนาน 4-6 เดือนเขาบอกงี้ เพราะว่า วันหนึ่งก็ตกหมื่นกว่าบาทเพราะว่าใช้ยาฆ่าเชื้ออย่างดีใช้ยาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแผลมันลึกช่วงนี้มันลึก
ครับ
ก็ช่วงคางช่วงคอ
ครับ
แต่ช่วงหน้านี่ก็ลอกหมดแล้ว แต่ช่วงหลังก็ลึกแต่ช่วงแขนก็ชักแห้งแล้วเขาบอกอย่างนี้ แต่ก็ต้อง เข้าห้องผ่าตัดทำแผลทุกวัน
เข้าใจฮะ
จ้ะ
นี่เป็นที่มาที่ จำเป็นต้อง ขอความช่วยเหลือ นะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยครูเอกยังมีกำลังใจนะ
โอ้ยบอกสู้อย่างเดียวอะ ถ้าเป็นพี่ก็ไม่ไหวหรอกขนาดโดนนิดเดียวก็ยัง มีโดนทั้งตัวยังบอกให้น้องสู้อย่างเดียวให้กำลังใจถึงเข้าไม่ได้ก็ตะโกนบอก เขา
ครับ
ก็พยักหน้ารับ
ครับ เอาละ วันนี้ขอบคุณนะฮะเป็นกำลังใจนะครับที่มาขอบคุณนะที่มาเล่าให้ฟังครับ
จ้า จ้าขอบคุณจ้ะ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ